สามแบบ นะฮะคือตู้ขาหมูขาหมูคือเป็นสี่เหลี่ยมตรงลงมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราเรียกตู้ขาหมู นะครับ แล้วก็ อีกประเภทหนึ่งอันนี้เราเรียกว่าตู้ขาคู
โทษจ้ะ
ขาคูก็คือมันงอเข้า แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือขาสิง อ่าตู้ตู้ขาสิงปกติเราจะคุ้นอยู่นะเหมือนเตียงหรือตั่งขาสิง
โทษนะคะพี่ขอถ่ายด้วย
มันก็จะเป็นขาเหมือนมีลูกแก้วแล้วก็มีเล็บของสิง แต่ไอ้แบบนี้ถ้ามันโค้งเข้าไปอย่างเงี้ยเขาเรียกตู้ขาคู นะครับแล้วก็ถ้าแบบนี้เรียกตู้ขาหมู
ขาหมูขาคู
จะมีขาคูขาหมูขาสิง อันนี้ไม่ไม่ใช่สังคโลกครับเราเรียกว่าเป็นตู้ไอ้อันนี้มันเป็นสีขาเครื่องโต๊ะเครื่องโต๊ะอันนี้คือเครื่องที่เขาไว้สำหรับจัดในเวลาตั้งโต๊ะบูชาแบบจีน มันจะมีเครื่องที่เขาจะมีว่ากี่ชิ้นกี่ชิ้น นะฮะ มีแจกันมีกระถางมี อะไรต่างๆ
<laughs>
ใช่ใช่อันนี้แต่ว่าก้อนนี้มันจะเป็นสีที่คือมันเกิดจากแร่ครับ
อืม
แล้วเขาจะเวลาเผาแล้วเนี่ยเคลือบเข้าไปแล้วเวลาเผามันจะออกมาเป็นสีนี้นะครับมันก็จะขึ้นอยู่ถ้าเป็นเครื่องลายครามก็คือเป็นสีแบบนี้ นะฮะอันนี้ก็เป็นเขียนลาย นะครับซึ่งก็ อันนี้มันก็จะมีชื่อชุดเขาอะนะครับเอ่อ เขาคือมันมันเป็นชุดก็คือหมายถึงว่าถ้าลองดูลายลายมันจะเป็นลายเดียวกัน จัดเป็นหนึ่งชุดแล้วเขาจะไว้ตั้งสำหรับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเวลาพระเจ้าอยู่หัวเสด็จหรือเวลาอะไรต่างๆจะไปตั้งโต๊ะแบบนี้เป็น ชุดบูชา นี่เป็นเป็นเครื่องบูชาอย่างจีน นะฮะ เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมรื้อฟื้นกันจัดนะครับอย่างเวลากฐินพระราชทานเนี่ย
เรโทรมาก
วัดโพวัดลาดบพิตรวัดอะไรหลายๆวัดเขาจะเอาโต๊ะอย่างเงี้ยไปตั้งใน
อืม
ที่เขาที่เขาเอามาประกวดกันในสมัยก่อนใช่ไหม
ทาง ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
เมื่อก่อนเขาประกวด
โทษค่ะ
แล้วที่เขามีเหรียญอะไรออกมานะ
ใช่เหรียญเหรียญเครื่องโต๊ะครับ
โอ้ร้อนใช่ไหม
ครับ
ขาหมู ขาหมู
อันนี้ขาหมู
แล้วก็ขาโค้
อันนั้นคือขาคู่ขาคู่มันงอเข้าอย่างนี้
อ๋อค่ะเอาขาสิง
แล้วขาสิงมันก็จะเป็น
เป็นสิง
เออเป็นขาสิงแบบโต๊ะหมู่เราทุกวันนี้
อันนี้อาจารย์ขาสิง
ขอบคุณค่ะอาจารย์ไปดูกัน
อ่า แบบแบบนี้แหละแบบนี้เราเรียกขาสิง นี่ฮะ
อันนี้ขาสิง
มาดูแล้ว
ไอ้โต๊ะแบบนี้เราเรียกขาสิงหมดเลย
อันนี้นะขาสิง
นี่ขาสิงอ่านี่แหละเนี่ย
อันนี้เล็บชัดเจน
นี่นี่ตู้พระธรรมขาสิงเนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้
อ๋อมันจะเป็นสิง
อาจารย์ครับเมื่อสักครู่ตอนที่อาจารย์บรรยายเรื่องเอ่อว่าที่วังของเขมรที่เขาใช้ชื่อวังหรือว่าตกแต่งอะไรแบบด้อยกว่าเราไปนิดนึงเนี้ยตอนนั้นเขาเป็นเมืองขึ้นเราเหรอคะหรือว่าเขาถึงทำแบบนั้น
อืม ใช่ ใช่
อ๋อเป็นเหตุผลนั่นกันนะ
แล้วก็ด้วยเหตุที่เขาเขาทำแบบนั้นแม้กระทั่งเมื่อฝรั่งเศสเข้ามาปกครองแล้วเขาก็ยังยังทำแบบนั้นอยู่
ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นราชาศัพท์เขาเวลาเขาใช้กับกรุงเทพเขาต้องลดชั้นลงแต่เวลาเขาใช้ของเขาเองเขาใช้เต็มที่
อืม อืม
อย่างของเราเนี่ยเราก็ถ้าเขาแต่งหนังสือถ้าเป็นมาถึงเราเราก็เขาก็ใช้พระนิพนธ์พระนิพนธ์แต่ว่าเวลาเขาใช้ของเขาก็ใช้พระราชนิพนธ์
อืมค่ะ
อาจารย์คะสมเด็จพระวรรณรัตน์นี่พระอาจารย์ของของพระนเรศป่ะคะ
อ่ะนะ ไม่ใช่ครับสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเนี่ยคือ
ไม่ใช่
นามเดิมก็คือเฮงนะท่านเป็นคนอุทัยธานี แล้วก็ท่านบวชเรียนแล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดมหาธาตุแล้วก็ท่านถือว่าเป็นพระเถระสำคัญในช่วงรัชกาลที่ห้าหก เจ็ด ช่วงนั้นแล้วก็ทรง ตัวสมเด็จพระวรรณรัตน์เนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องบาลี แล้วก็ทรงชำระคัมภีร์พวกอภิธรรมพวกอะไรอย่างเงี้ย ในฉบับบาลีเพื่อจัดพิมพ์
อ๋อ
นะฮะก็ก็
เข้าใจเห็นครับ
ครับ
พระวรรณรัตน์หนูเข้าใจว่าเป็นพระอาจารย์ของพระนเรศ
คือคือพระวรรณรัตน์เนี่ยวรรณรัตน์เนี่ยเป็นสมณศักดิ์
อ๋อ
อืม
อ๋อเหมือนพระสังฆราชสมัยก่อนใช่ไหมคะ
นะเป็นสมณศักดิ์ ใช่ก็ไม่ฮะคือไม่ถึงสมเด็จพระสังฆราชอ่าก็คือจะเป็นพระสังฆราชแล้วก็รองลงมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันก็จะมีสมเด็จ
องค์ ค่ะ
แต่ละองค์นะสมเด็จพระมหาธีราจารย์สมเด็จอะไรนะคือชั้นชั้นสุพรรณบัตรอ่าเขาเรียกว่าชั้นสมเด็จ
อ๋ออ่ะ ชั้นยศของ
นะฮะแล้วก็จะมีชั้นรองลงมาก็จะเป็นหิรัญญบัตรหิรัญญบัตรก็คืออย่าง พระธรรมปัญญาบดีซึ่งเดิมคือพระพิมลธรรมอะไรแบบนั้นอันนั้นคือหิรัญญบัตรแล้วก็ค่อยลงมาเป็นชั้นธรรม ชั้นธรรมแล้วก็ลงมาเป็นชั้นเทพชั้นเทพแล้วก็ลงมาเป็นชั้นราชชั้นราชแล้วก็เป็นราชาคณะสามัญ อ่า
อืม
หนูก็ไม่เข้าใจว่าหนูเข้าใจว่า
อ่าแล้วแล้วเวลาเวลาถ้าอย่างสมมุติว่าถ้าถ้าคุณเอ็กไปสอบปริญญาเก้า อ่าสอบได้ปริญญาเก้าถ้าเวลาจะเลื่อนก็เป็นเจ้าคุณเลย พอ
อืม
อืม
ปริญญาเก้าสตาร์ทก็เป็น
เจ้าคุณเลย
พระราชาคณะสามัญเลย
อืม
เอาไหม
<laughs>
แต่ถ้าเป็นปริญญาอื่นก็ก็อาจจะเริ่มที่พระครูพระครูประหลัดไปแล้วแต่
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องของสมณศักดิ์มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ